ความยินดีด้วยครับ มาในหัวข้อสร้างกระบวนการตรวจสอบมิเตอร์ตามวาระให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเหรียญทองแดงกลุ่มต่อไปนะครับ เก่งเช่นเดียวกันเลยนะครับ มาจาก กลุ่มพันจำนะครับกฟก2ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอเชิญกลุ่มพันจำจากกฟก2ด้วยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มด้วยนะคะ กลุ่มนี้ท่านผู้จัดการขึ้นไปรับเองเลย
ครับ ท่านผู้จัดการก็มาให้กำลังใจทีมอยู่นะครับ แล้วก็
ค่ะ
นะครับกลุ่มพันจำนะครับ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ค่ะตอนนี้น้ำกำลังท่วมอยู่เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ผู้จัดการด้วยนะครับสำหรับน้ำท่วมตอนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ต่อไป
แล้วก็เหรียญทองแดงอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ผู้ได้รับรางวัล QC สายปฏิบัติการเหรียญทองแดงนะครับ ได้แก่กลุ่ม ปฏิบัติการยอดแหลมครับ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครปฐมกฟก3ครับ
ส่งผู้แทนขึ้นไปรับ ใบประกาศแทนนะคะ
ครับสำหรับกลุ่มปฏิบัติการยอดแหลมนะครับ มาในหัวข้อเรื่อง ลดเกิดฟอลในระบบจำหน่าย 22 kV ทำให้ไฟฟ้าดับในพื้นที่เขตเมืองนครปฐมนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับรางวัลนะครับ QC สายปฏิบัติการทั้งหมดนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกกลุ่มเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มค่ะ